สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ ในเดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชาวราศีพิจิก คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก นะคะ พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม อันนี้หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยนะคะ วันที่หมอพิมพ์ใต้คลิปนี้แล้ว อธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาเลย ถ้าคุณไปผูกดวงแล้วอยู่ลัคนาพิจิกก็ดูได้เช่นกันนะคะ ทุกคนนะ ดูเป็นแนวทางนะคะ เพราะว่าดวงนี้เป็นดวงรวม ไพ่อ่านสลับกันได้ด้วยนะ หมายถึงถ้าพูดถึงความรักนะคะ เอ่อ หมอแจ้งนิดนึงนะคะ ถ้าดูดวงส่วนตัวกับหมอมิน คือราคาค่าครูน่ะ หมอทิ้งไว้ใต้คลิปหมดแล้วนะคะ ถ้าท่านใดทักมาถามแต่ค่าครูหมอขออนุญาตไม่ตอบ นะ ตรงนี้นะ ค่าครูหมอทิ้งไว้ รายละเอียดเบื้องต้นนะ หมอก็ทิ้งไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ ทุกคนนะ นะคะ อ่ะ ใบแรกเลย ควีนถือเหรียญนะคะ ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิก อาจจะคุยกับชา- ชาวธาตุดินกันพฤษภมังกร สิบเหรียญ อืม สิบถ้วยนะคะ The Emperor หนึ่งเหรียญ The Tower นะคะ The Sun สิบดาบค่ะทุกคน นะคะ The Hermit หกถ้วย Strength นะคะ สามดาบ ไพ่ใต้สำรับเป็นคิงถ้วย เอ่อ มาดูกันว่าคุณคุยและคุณดีลกับใครบ้างหนึ่งนะคะ ชาวราศีกันลัคนากัน ธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะ แล้วก็ The Sun คนเกิดวันอาทิตย์ The Tower คนเกิดวันอังคาร Emperor ราศีเมษลัคนาเมษ มีสิบดาบ Strength สิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ที่ผ่านมานะคะ หมอขอถอดอันนี้ก่อนนะ บางคนเนี่ยอยู่กันเป็นครอบครัวแล้ว เช่นย้ายมาอยู่ร่วมกันนะคะ บางคนก็ถึงขั้น แต่งงานมีลูกนะคะ เมียมีครอบครัวอย่างนี้ก็ได้หรือ นะคะ คุณคบกับเขามานานนะคะ ผูกพันก็ได้นะ สำหรับบางท่านที่ยังไม่ได้เป็นครอบครัวก็ตาม ความรักที่ผ่านมาจับได้โป๊แตกอะไรหรือเปล่า ความรู้สึกพังไหม ใจพังมากๆเลย สิบดาบในโยกกับสิบถ้วยตรงนี้นะคะทุกคน หมอมินว่าชาวราศีพิจิกไม่ใช่เพิ่งเหนื่อยนะ สิบดาบกว่ามันจะโดนดาบทีละเล่มแปลว่าความเหนื่อยมันสะสมมานานนะคะทุกคน ตรงนี้สามดาบนี้เราเสียใจและเจ็บปวดเนาะนะคะ คุณคุยหนึ่งนะคะ บางคนคุยกับคนต่างชาตินะคะ คุยกับคนไกลได้ด้วย ขอดูที่ผ่านมานิดนึงว่าเป็นอย่างไร สองดาบ นะคะ คิงถือไม้เท้าธาตุไฟเมษสิงห์ธนู บางคนคุยกับคนอายุน้อยเดทพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ ที่ผ่านมาคุณน่าจะจบบางอย่างนะคะเจ็บแต่จบเนาะเหนื่อยกับความรัก หมอพูดเลยความลับ ไม่มีในโลกถ้าเขาแอบทำอะไรลับหลังคุณ The Tower ตรงนี้มาหมอว่าคุณน่าจะไปรู้แล้วล่ะ นะคะหรือถ้าความสัมพันธ์ใดไม่ชัดเจนหมอว่าคุณคุณน่าจะตัดสินใจที่จะยุติ อันนี้ The Moon ชาวมีนลัคนามีนนะคะ สามไม้เท้า Star Judgment ค่ะทุกคน บุญธรรมกรรมแต่งตรงนี้นะคะคุณอดทนคุณเหนื่อยมานานมันถึงเวลาบางอย่างที่มันสิ้นสุดมันก็ต้องสิ้นสุดนะคะตรงนี้ บางคนมันมันไม่ใช่คู่นะคะทุกคนหรือมันอยู่มานานมันเสียใจมาเยอะมันถึงเวลาที่จะต้องสิ้นสุดหลุดพ้นจากบางสิ่งบางอย่าง ความรักนะคะ ตรงนี้บางท่านเขาไม่แก้ไขถ้าเขามีความรักสองคนอย่างเงี้ยนะคะเขาจะรักพี่เสียดายน้อง หรือเขาไม่ให้ไม่ให้ความชัดเจนกับเรา The Moon เนี่ย เป็นสภาวะที่คลุมเครือเขาปิดบังอะไรซ่อนเร้นอย่าลืมนะเทพเจ้ากาเบียนเป่าแต่ขนาดนี้ไม่ ไม่มีความลับในโลกใบนี้บางคนถูกเทหรือเราเทความรักนี้ไปบางคนความรักอยู่ห่างไกลหรืออายุที่แตกต่าง เขาเข้ามาหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องผลประโยชน์นะคะทางหน้าที่การงานหรือการเงินกับเราบางคน เทความรักนี้ไปเพราะไม่อยากอยู่แล้วคุณเริ่มไม่แน่ใจกับความรักนะทุกคนเดทนี่การจบนะ นะคะ อืมอ่ะมาดูปัจจุบันดีกว่าค่ะ คนที่คุณคบคนที่คุณคุยคนที่มีประเด็นเนี่ยเขาเป็นอย่างไรนะคะราศีพิจิกลัคนาพิจิก The Temperance ธนูลัคนาธนู เจ็ดเหรียญ สามเหรียญ The Tower The Hangman The Fool สี่ถ้วย Hierophant พฤษภลัคนาพฤษภ สิบดาบสองถ้วย The Lover หนึ่งดาบ เก้าดาบ Queen เหรียญ นะคะ King ถ้วย มาดูกันนะคะคนคนนี้หนึ่งนะ บางคนรักอิสระ เช่นมีแฟนมีคนรักตัวเองก็อยากเป็นอิสระเพราะตัวเองอาจจะมีเสน่ห์เป็นคนเนื้อหอมเป็นคนค่อนข้างเป็นนักธุรกิจหรือมีหน้าที่การงานการเงินแน่นอนล่ะค่ะทุกคนแรกๆหมอพูดถึงแรกๆนะ มันดีหมด นะคะมันถูกต้องหรือถูกใจก็ตามแต่มันดีหมดนะคะดีหมายถึงดีในความรู้สึกของคนที่คุณไปคบนั่นแหละหมายถึงนะแฟนคนราศีพิจิกอย่างเงี้ยนะคะอยากเป็นอิสระและแล้วหมอเห็นไพ่ทำไมสิบดาบออกมาไพ่เบื่อออกมาล่ะคะเหมือนดีทุกอย่างนะเหมือนแรกๆดีทำไมไปคบไปคุยหนึ่งบางคนไปเจอคนมีเจ้าของ บางคนเจอทางสายออนไลน์สายงานหรือติดต่อประสานงาน นะคะหนึ่งเขาอาจจะแค่หวังผลประโยชน์ทางด้านการเงินการทองดูให้ดีนะคะหรือเขาก็เป็นคนเจ้าชู้มีเสน่ห์ นะคะก็คือเจอคนศีลเสมอเขาค่ะศีลข้อสามบกพร่องและแล้วหมอบอกเลยว่าสิบดาบออกมา เขาจะเจอความนี่แหละเหมือนที่เราเจอละค่ะมันเป็นวิบากกรรม สี่ถ้วยเบื่อ มานั่งเบื่อนั่งเซ็งแม่หมอบอกเลยว่าแฮงแมนเนี่ยเขาจะมีความความทุกข์กายทุกข์ใจเหมือนเรา เขาจะเริ่มเครียดเริ่มคิดอะไรบางสิ่งบางอย่างสับสนนะคะว่าจะเอายังไงตัวเองก็หนึ่งก็รักอิสระหรืออยากไปคุยไปดีลกับใคร ตรงนี้แม่หมอว่านะคะการตัดสินใจเขาจะผิดพลาด หมายถึงในไพ่หมอนะ นะคะไม่เกี่ยวกับเอ่อ คือมันไม่สามารถไปตรงกับลูกดวงทุกท่านได้ถูกไหมคะตรงกับ เอฟ ซี ทุกคนได้แม่หมออ่านตามไพ่สิบดาบนี่เหนื่อย นะความรักนี้เขาจะรู้สึกว่าเออเขาคิดว่ามันใช่อ่ะทำไมหมอถึงพูดอย่างนั้นว่ามันแรกๆมันใช่หมดเห็นไหมสองถ้วยถ้าเขาไปดีลกับใครเขาอาจจะเป็นคนรักอิสระ นะคะเนื้อหอมก็ได้ไปเจอคนที่ศีลเสมอเขาบกพร่องเหมือนกัน นะคะอาจจะไปเจอคนที่มีเจ้าของได้ด้วยหรือไปไปเจอคนที่เห็นแต่เงินทองอะนะคะ ทีนี้หมอมินขอดูไพ่คนโสดนะ คนโสดเป็นอย่างไรชาวราศีพิจิก จะเจอใครบ้าง เอ่อคนโสดทำไมมีคนหน้าเดิมๆวนกลับมานะคะ เขาจะรู้สึกเสียใจเนาะขนาดคนโสดยังเป็นคนเดิมเลย นะคะคนใหม่ก็มีนะคะถ้าคุณไม่ชอบคนเก่า The Sun เป็นคนใหม่ๆคนนี้เป็นคนโดดเด่นเป็นคนค่อนข้างโปรไฟล์ดีมีชื่อเสียง นะคะตรงนี้รักสัตว์เหมือนกันเป็นคนค่อนข้างจริงใจเป็นคนเก่งเป็นคนขยันนะคะ หนึ่งถ้วยเป็นความรักที่เริ่มต้นพูดเริ่มต้นคุยอาจจะเป็นความรักที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพานะให้ได้เจอมีคนแอบชอบคุณอยู่แหละ The Empress นะคะ นะถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้พบเจอคนที่ใช่สำหรับเรา Emperor อยู่ตรงนี้ Empress อยู่ตรงนี้นะคะทุกคน นะคะ Empress นี่คนเกิดวันศุกร์เนาะคุณจะได้พบเจอใครสักคนที่ เรามีใจตรงกันนะคะ แต่อาจจะเป็นความรักที่แตกต่างกันบ้างหนึ่งบางคนอายุบางคนก็ความห่างไกลหน้าตาทางสังคมหกไม้เท้าเป็นไพ่ Victory คนที่อยากคบหากับคุณเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์ The World คนเกิดวันเสาร์หรือคนต่างชาติก็ได้นะคะทุกคนนะไพ่ตีคู่มาตลอดเลย คุณจะได้พบเจอใครสักคนที่รู้สึกว่า ถ้าเป็น Queen กับ King ถือไม้เท้าอาจจะเป็นคนใกล้ตัว เช่นเพื่อนในสายงานคนที่ทำงานเพื่อนข้างบ้านนะคะหรืออยู่ในหมู่บ้านเดียวกันหรือในสำนักงานในองค์กร หรือการติดต่อประสานงานคุณมีโอกาสเจอนะคะเห็นไหมคุณจะรู้สึกว่าเอ้ยคุยแล้วมันถูกชะตาถูกโฉลกนะคะเข้าใจกันดีสิ่งที่แม่หมอจะบอกต่อคือคนที่ใช่ต้องมาในเวลาที่ใช่ด้วยนะคะตรงนี้ คนคนนี้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาจักรวาลจะดึงดูดคนที่ใช่เข้ามาหาคุณเป็นการเริ่มต้นใหม่ๆค่ะเป็นความรักที่ค่อนข้างไปทางที่ดีงาม นะคะตรงนี้เอ่อแล้วคนเดิมๆก็อาจจะตื่นรู้ได้เนาะแต่ไม่รู้ตื่นสายไหมมีโอกาสอยากกลับมาด้วยจะรู้สึก ผิดต่อคุณมากๆเลย นะคะตรงนี้เขาไปแล้วไม่ได้ดีนะคะทุกคนไพ่หมอขึ้นมาเช่นนี้นะ อ่ะ มาดูความรู้สึกเขาที่มีต่อชาวราศีพิจิกนะคะคนคบคนคุย หรือคนมีประเด็น The Empress The World Hierophant เก้าดาบ นะคะ Wheel of Fortune Justice เอ่อนะคะมีมีบางคนนะทีแรกอาจจะพูด Justice นี่เกี่ยวกับเอกสารข้อกฎหมายถ้าท่านใดจดทะเบียนสมรสอาจจะเป็นเรื่องการหย่านะคะตรงนี้ นะคะหรือตัดสินใจที่จะ move ออกมานะคะมาดูคนที่มีประเด็นคนที่มีประเด็นหมอบอกแล้วนะคะเขาจะได้รับผลการกระทำเขากรรมคือการกระทำนะทุกคนไม่ต้องแช่งทำดีไม่ดีมันจะย้อนหาเราเองแต่มันมีกลไกของของเวลาของท่านอยู่นะคะว่าจะย้อนหาเราเมื่อไหร่ผลดีผลไม่ดีนี่แหละค่ะ Judgment นะคะมีคนเก่าๆคุณอยากรื้อฟื้นนะคะทุกคนอยากมาง้อคุณ นะคะเนี่ยเริ่มเครียดเริ่มคิดมากเริ่มเริ่มกังวลแล้วเห็นไหมคะตกตำแหน่งความคิดเขาก็เป็นสิบถ้วยคุณคือความอบอุ่นและความเติมเต็ม นะคะไม่มีคุณเขารู้สึกว่า นะคะเขาตัดสินใจผิดคิดผิดไปเปรียบเทียบไปชั่งใจอะไรอะไรหลายๆอย่างแล้วไม่มีคุณมันรู้สึกว่ามันขาดอะไรบางอย่างหรือคุณนี่แหละคือรักแท้ของเขาเป็น Empress อะเนาะ ตอนนั้นแหละค่ะเขาจะเครียดเขาจะคิดมากเขากลัวคุณไม่เอาด้วย นะคะตรงนี้ คุณใจแข็งมากขึ้นคุณเป็นคนที่ซื่อสัตย์เป็นคนที่ดูแลเขาดีนะ ไพ่ Strength ขึ้น นะคะทีนี้มาพูดถึงคนโสดคนโสดมีโอกาสนะคนคนนี้เขาคิดว่าคุณคือคู่ของเขาเลยแหละ นะคนที่จะเข้ามานะคะ นะอันนี้คนเกิดวันพฤหัส เขาคิดว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขา นะคะเจอคุณแล้วมันสิ้นสุดเนาะไพ่ The World คือการสิ้นสุดที่ไม่อยากจะไม่อยากจะไปหาใครอีกแล้วคุณเป็นสิ่งที่ดีงาม อาจจะมีคนแอบชอบคุณอยู่ก็ได้นะอาจจะมาทางสายเพื่อนสายงานได้ด้วยแต่ว่าคนคนนี้ค่อนข้างอาจจะเป็นคนที่เคยเคยเจ็บมาก่อนไหมเคยเป็นเคยมีครอบครัวมาก่อนเลยเริ่มเลยเริ่มรู้สึกกังวล นะคะตรงนี้ เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณแต่เป็นการคบหา พูดคุยกันทุกวันแต่เป็นการต่อยอดนะคะทุกคนไพ่แห่งความสำเร็จมานะคุยกันทุกวันแต่มองอนาคตร่วมกับคุณนะคะตรงนี้ อ่ะ ทีนี้มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์บ้างนะคะ ไพ่นี้จะมีอิทธิพลตั้งแต่หมอมีลงคลิปเลยนะคะ ชาวราศีพิจิกเข้มแข็งนะสตรีเริ่มอยู่ได้ ใช้ธรรมะดูแลจิตใจตัวเอง นะคะเพราะว่าคุณเข้าใจดีอะไรหลายอย่างคุณมีบทเรียนคุณมีประสบการณ์ในการเจ็บปวดมาได้ไหมสิบดาบกับ The Tower ขึ้นเนี่ย นะ ที่จริงดวงคุณมีเสน่ห์นะแต่คุณยังไม่ได้รีบร้อนกับความสัมพันธ์คุณเห็นไหมพักเก้าเหรียญคุณรักตัวเองมากขึ้นอยู่กับตัวเอง มากกว่านะคะโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงาน นะคะ Queen of Swords คุณจะ fix ทุกคนที่เข้ามาคุณตัดอะไรที่มันไม่ใช่ออกไปให้หมด นะคะคุณเข้มแข็งกว่าที่ใครๆคิด The Emperor The Empress แต่แน่นอนล่ะค่ะคนโสดบางคนนะ นะคะจะมีคนเข้ามา คุณต้องการเวลาค่ะทุกคนถ้าใครเข้ามาเข้ามาได้นะเราไม่ได้ปิดซะทีเดียวแต่ว่าเขาเขาต้องซื่อสัตย์จริงใจกับเราพูดคุยกันทุกวันค่อยๆศึกษากันไปมากกว่าคุณต้องการคำว่าหนึ่งดาบคือความชัดเจนความชัดเจนต้องคืออะไรต้องการเวลาค่ะทุกคน ตรงนี้แน่นอนอาจจะมีคนหยิบยื่นความรักไมตรีจิตให้เราเขาอยากคบหากับคุณเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์เป็นครอบครัวที่อบอุ่นกับคุณเลยแหละ ตรงนี้นะคะแต่ถ้าเป็นคนเดิมๆหมอพูดเลยนะนะคะ ถ้าทำกับราศีพิจิกนานตอนที่เขารักเขาก็รักเขาก็รอแต่พอเริ่มวันเวลา ถูกไหมคะวันเวลาผ่านไปราศีพิจิกจะอยู่ได้เขาจะตัดไปในวันนั้นแหละค่ะคุณจะรู้ค่าก็สายเกินไปใครที่ทำกับพิจิกนะคะหมอเห็นเป็นอย่างนั้น อ่านะคะ ทีนี้หมอขอดูการเงินการงานนะคะ ชาวราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกนะคะการเงินการงาน ควีนถือถ้วย นะคะหกไม้เท้าคุณกำลังเริ่มต้นอะไรใหม่ๆต่อยอดให้กับตัวเองหรือเริ่มเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะทุกคน บางคนอาจจะไป สถานที่ทำงานที่เก่าๆก็ได้นะนะเจ้านายเก่าเรียกตัวก็ได้นะคะบางคนนะ นะการงานการพูดการคุยการเจรจาดีสิบไม้เท้าแน่นอนแหละที่หมอเห็นเนี้ยหนึ่งคุณอาจจะเป็นเสาหลักครอบครัวทำงานหลายอย่างมันก็เลย มันก็เลยงานเยอะก็ได้นะคะคุณหยิบจับอะไรหลายอย่างบางคนมองถึงโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเอง นะคุณอยากจะประหยัดมากขึ้นนะสี่เหรียญคุณมี สี่เหรียญเนี่ยไม่ใช่ประหยัดอย่างเดียวนะคะทุกคนมันมันหมายถึงการเก็บเงินเก็บทองการวางแผนให้กับตัวเองดีแล้วล่ะค่ะไฮโลแฟนนะคะตรงนี้นะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆเรียนรู้อะไรใหม่ๆการเงินการทองบ่งบอกว่าสถานะคุณยังไปได้เรื่อยๆอยู่นะคะมีเงินก้อนเข้ามานะหรือการค้าการขายถือว่ายังดีมีโอกาสได้โยกย้ายได้เปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างหรือเรากำลังปรับสมดุลปรับ balance ให้กับตัวเองคุณจะได้รับความยุติธรรม ความยุติธรรมจะเสิร์ฟถึงที่ไม่ว่าเรื่องความรักหรือเรื่องงานหรือเรื่องอะไรก็ตามที่คุณรอนะคะทุกคนเห็นไหม จัติกบวกจัดเมนต์เนี่ยนะ หนึ่งเหรียญมีโอกาสมีโชคลาภด้วยหรือค้าขาย นะคะมีโอกาสการเงินใหม่ๆมีคนหยิบยื่นโอกาสให้ดีๆให้เรา นะคะ The Chariot มีโอกาสได้เดินทางไกลค่ะหรือบางคนอยากได้บ้าน อยากได้รถหรือต่อเติมบ้านนะคะทุกคนมีโอกาส The Sun คือรถคันใหม่บ้านสิบถ้วยคือการต่อเติมการขยับขยายบางคนก็โยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยที่ทำงานบางอย่างหรือ balance อะไรบางอย่าง นะแม่หมอเห็นไพ่ของคุณออกมาค่อนค่อนข้างไปในโทนที่ดี ราศีพิจิกนะคะ แต่ถ้าเป็นความรักถ้าอะไรที่มัน toxic หมอคิดเลยว่าคุณจะรักตัวเองมากขึ้นแล้วจะตัดอะไรบางอย่างออกไป นะคะ ทีนี้หมอมินขอไพ่ สรุปสุดท้ายและแนะนำดีกว่า The Star หกไม้เท้า การ move ไปข้างหน้ามองไปข้างหน้านะคะ Judgment Justice มีเรื่องต้องตัดสินใจนะคะ บางคนตัดสินใจหย่าร้าง หรือบางคนตัดสินใจที่จะ move ออกมาจากความสัมพันธ์ให้ความเท่าเทียมยุติธรรมกับตัวเองนะคะ อยากได้ความรักที่เท่าเทียม แถมมันถูกต้องด้วย คุณจะรักตัวเองมากขึ้น นะคะตรงนี้ แต่ว่ามีคนเดิมๆอยากวนกลับมาแล้วโสดก็มีคน นะคะ มีคนมาขอความรักจากคุณด้วยนะ แต่ว่าไพ่เก้าเหรียญนี้ตัวคุณยัง ยังรักตัวเองนะคะ ยังฮีลใจตัวเองมากกว่านะคะ ความรักคุณคุณต้องการได้ความรักที่ถูกต้องและดีงามจริงๆ ถ้าอย่างนั้นคนที่เข้ามาคุณก็จะ เลือกสรรนิดนึงนะคะ ทุกคนค่อยๆศึกษาไปมากกว่าไพ่บอกออกแบบนั้นนะ นะคะ ขอบคุณมากมายสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ